มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆนะคะ ให้ท่านได้รับชมกันค่ะ แต่มาในราคาตัดสดนะคะ 189,000 บาท สามารถเจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ ลดค่าน้ำมันกลับบ้านให้ได้ค่ะ กับรถ ISUZU D-MAX SPACECab Hi-lander 3.0 VGS เกียร์ธรรมดาค่ะ รถปี 08 สีขาวค่ะ จัดทรงลงแม็กหล่อๆ พร้อมขับพร้อมใช้พร้อมซิ่งได้สบายนะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ภายในสะอาดสะอ้าน แอร์เย็นค่ะ ดูเบื้องต้นรอบคันเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังกระบะสวยๆค่ะ ปูกระบะเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยงาม เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power สวยสะอาดตาค่ะ 189,000 บาท รถอยู่แถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ท่านใดที่สนใจคันนี้หรือว่าถูกใจ ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดชมตัวรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านด้วย ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้ค่ะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ